ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพระสมเด็จที่ผมแนะนำมาเป็นคลิปให้กับสมาชิกได้ชมนั้น ผมคัดเลือกมานะครับว่าเป็นพระที่แท้และก็แลง่าย ที่สำคัญนะฮะวันนี้ความจำเป็นในการศึกษาพระเรียนรู้พระนั้น บอกได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา แต่ต้องมีเหตุมีผลนะครับ ผมเองดูหลักของธรรมชาติ เช่น เนื้อหาและมวลสาร ความเก่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะฮะที่จะบอกเราได้ เพราะทุกคนนะฮะเถียงไม่ได้เลยว่าเกิดไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของธรรมชาตินั้น จะทำให้เราไม่พลาดในการเช่าหามาบูชาอย่างแน่นอนนะครับจริงอยู่ครับวันนี้ก็มีอยู่บางท่านนะฮะต้องการที่จะนำพระออกไปขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความรู้เรื่องของพระเราไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องไปวิตกกังวลว่าจะเป็นพระแท้หรือไม่แท้อย่างไร ส่วนตัวผมนะฮะผมสะสมคือจบที่ผมนะฮะผมดูแท้ดูเก่าเป็นธรรมชาติ ผมก็จบที่ผมนะฮะผมไม่ไปถามใครทั้งสิ้นนะครับ เพราะผมเชื่อมั่นในความรู้ที่ผมมี และที่ครูบาอาจารย์ได้สอน ที่สำคัญคือองค์พระที่ผมมีด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมยึดมั่นในการสะสมนั่นเองนะครับทุกคนก็มีสมาชิกถามมานะครับ บอกว่าถ้าเป็นพระเก๊เก่าจะทำอย่างไร ก็ไม่ต้องเช่า